ถ้าพูดถึงฤดูกาล 2003-2004 ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ ทีมที่ทุกคนต้องนึกถึงเลยก็คืออาร์เซนอลชุดนั้นที่ได้ฉายาว่า The Invincibles
ใช่ครับ เป็นตำนานเลย คว้าแชมป์แบบไม่แพ้ใครเลยตลอด 38 นัด
ใช่ค่ะ ทั้งๆที่ปีนั้นเนี่ยการแข่งขันก็สูงมากๆเลยนะคะแมนยูไนเต็ดก็เพิ่งได้โรนัลโดมาใหม่ๆเชลซีก็ยุคอับราโมวิชเข้ามาพอดี
ครับ
แต่สุดท้ายอาร์เซนอลก็ยังยืนหนึ่งได้ ชนะ 26 เสมอ 12 ทิ้งห่างเลย
วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันหน่อยค่ะว่าเบื้องหลังแท็กติกของอาร์แซนเวนเกอร์ตอนนั้นเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง
ซึ่งจริง ๆ จุดเริ่มต้นความสำเร็จส่วนหนึ่งก็มาจากการจัดการทีมที่ดีด้วย การต่อสัญญากับตัวหลักอย่างวีเอราปีเรส แล้วก็ได้เลมันมาเฝ้าเสาเนี่ยสำคัญมาก
ครับ
ถ้าดู 11 ตัวจริงก็จะมีเลมันนะคะ หลังก็เป็นลอรอง แคมเปล โคโลตูเร่ แอชลีย์โคล
แผงหลังนี่แน่นเลย
กลางก็มีวีเอราคุมคู่กับจิลเบอร์โตซิลวา ปีกสองข้างเป็นปีเรสกับลุงเบิร์ก แล้วก็หน้าคู่ในตำนานเบอร์แคมป์กับอองรี
ครับ ดูเผินๆก็คือระบบ 4-4-2 แบบที่คุ้นเคยกัน
ใช่ค่ะ แต่ความไม่ธรรมดามันอยู่ตรงไหนคะ
ความพิเศษคือความลื่นไหลครับ ตอนที่ทีมได้บอลเนี่ย รูปแบบมันจะเปลี่ยนไปคล้ายๆ 4-2-3-1 เลย
อ๋อ เปลี่ยนยังไงคะ
คือเดนิสเบิร์กแคมป์เนี่ยเขาจะไม่ได้ยืนค้ำเป็นหน้าเป้าอย่างเดียวไงครับ เขาจะถอยต่ำลงมาเล่นเหมือนเป็น playmaker หรือหน้าต่ำ
อ๋อ การถอยลงมาของเบอร์แคมป์นี่เอง
ใช่ครับ มันช่วยเชื่อมเกม แล้วก็ที่สำคัญคือมันไปสร้างปัญหาให้กองกลางคู่แข่งในยุคนั้น ที่มักจะยืนคุมโซนหรือประกบตัวแบบตายตัว พอเบอร์แคมป์ถอยมา ก็เกิดพื้นที่ว่างให้ปีกอย่างเปียเรสนุงเบิร์กดันสูงขึ้นไปโจมตี
โห ค่าการเคลื่อนที่ของผู้เล่นคนเดียวก็ส่งผลเยอะขนาดนี้เลยนะคะ
ยังมีอีกครับ อย่างโคโลตูเร่ที่เป็นเซนเตอร์ แต่บางทีก็พาบอลลากลุยขึ้นหน้าเองเลย
จริงด้วย จำได้จำได้
แล้วก็มีเรื่องฟูลแบ็กที่เติมเกมสูงมากๆเลยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นจุดเด่นมาก ๆ เลย ก็โคกับโลรองเนี่ยถือเป็นต้นแบบฟูลแบ็กยุคใหม่เลย โดยเฉพาะแอชลีย์โคทางซ้ายนี่ ตอนนั้นคือระดับโลกจริง ๆ
ซึ่งการเติมเกมสุดเส้นของฟูลแบ็กนี่เอง ที่เปิดพื้นที่ให้ปีแรสกับลุมเบิร์กขยับเข้ามาเล่นด้านในได้ ในโซนที่เรียกว่า half space
ถูกต้องครับ ทำให้มีตัวเลือกเข้าทำหลากหลายมาก แล้วก็นักเตะคนสำคัญสุดๆ เทอรี่ อองรี ปีนั้นยิงไป 30 ลูกเลยนะ
ดาวซัลโวเลย
บทบาทอองรีก็ไม่ได้มีแค่ยิงประตูนะครับ เขามักจะฉีกไปทางซ้าย ใช้ความเร็วดวลเดี่ยว หรือประสานงานกับโคกับปีแรส สร้างสถานการณ์ 3 ต่อ 2 อะไรแบบเนี้ยบางทีก็ถอยต่ำมาดึงตัวประกบ เปิดทางให้คนอื่นสอดขึ้นไป โอ้ฟังดูเกมรุกนี่อันตรายรอบทิศทางเลยนะคะเนี่ย แต่แน่นอนว่าทีมจะไร้พ่ายได้ เกมรับก็ต้องสุดยอดเหมือนกันสถิติเสียแค่ 26 ลูก คลีนชีต 21 นัดนี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ โครงสร้างเกมรับเป็นยังไงคะ
หัวใจหลักเลยนะ คือไอ้ตรงกลางสนามเนี่ยครับ มันจะมีเหมือนเป็น บล็อกสี่เหลี่ยม
บล็อกสี่เหลี่ยม
ก็คือมิดฟิลด์2คนวีเอราจิลเบโต แล้วก็เซนเตอร์แบ็กแคมเบล ตูเร่สี่คนนี้จะยืนคุมพื้นที่กันเหนียวแน่นมาก ป้องกันเกมสวนกลับได้ดีเยี่ยมเลย
อ๋อ โดยเฉพาะแคมเบลกับตูเร่ที่เร็วมากๆด้วย
ใช่ครับ เร็วมาก เอาอยู่เลย เวลาเสียบอลปีกก็จะถอยลงมาช่วย กลายเป็น 4-4-2 ตั้งรับ แล้วก็ดันแนวรับขึ้นสูง หรือ High Line บีบพื้นที่คู่แข่ง
แต่ดันไลน์สูงแบบนั้นไม่เสี่ยงเหรอคะ ถ้าโดนโยนข้ามหัวมา
เป็นความเสี่ยงที่เขาคำนวณมาแล้วครับ เวนเกอร์มั่นใจในความเร็วของแคมเบลตูเร่ว่าตามไปเก็บได้ทัน แล้วก็มีเลมานที่อ่านเกมดี ออกมาตัดบอลนอกเขตโทษเก่งด้วย
อ๋อ มีตัวช่วยหลายชั้น
ครับ แล้วก็มีการใช้กับดักล้ำหน้าหรือ offside trap ช่วยด้วย ส่วนการไล่บอลแดนหน้าเนี่ย อองรีกับเบิร์กแคมป์จะกดดันกองหลังคู่แข่ง แต่ไม่ถึงกับไล่บี้หนักมากนะครับ
ค่ะ
คือเป้าหมายหลักคือบีบให้คู่แข่งต้องออกบอลไปริมเส้นมากกว่า ซึ่งตรงนั้นอาร์เซนอลจะมีแผนตั้งรับรออยู่แล้ว
ฟังดูแล้วเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมาก ๆ เลยค่ะ ทั้งแท็กติกที่ยืดหยุ่น นักเตะระดับโลกที่เข้าใจบทบาทตัวเอง วิสัยทัศน์ของเวนเกอร์ แล้วก็ความกล้าที่จะเล่นในสไตล์ของตัวเอง
จริงครับ มันลงตัวไปหมดจนกลายเป็นทีมเดียวในประวัติศาสตร์ลีกสูงสุดอังกฤษที่ไม่แพ้ใคร 38 นัด แล้วก็ทำสถิติไร้พ่ายยาวไปถึง 49 นัดติดกัน อย่างที่อองรีเคยบอกไว้ครับ สักวันอาจจะมีทีมที่ดีกว่า แต่เราคือทีมแรกที่ทำได้
ค่ะ การศึกษาเรื่องนี้ก็เลยไม่ใช่แค่การมองย้อนอดีตเนาะ แต่เหมือนเป็นกรณีศึกษาของการสร้างทีมที่สมบูรณ์แบบได้เลย
ใช่เลยครับ
ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในยุคฟุตบอลสมัยใหม่ที่แท็กติกมันซับซ้อนขึ้น ข้อมูลเยอะขึ้น การแข่งขันสูงปรี๊ดเลย มันจะยังพอมีโอกาสไหมคะ ที่ทีมไหนจะทำสถิติไร้พ่ายแบบ The Invincibles ได้อีกครั้ง
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก หรือว่าความสำเร็จแบบนั้น มันจะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้แค่ครั้งเดียว จากส่วนผสมที่มันลงตัวมากๆ ในยุคนั้นเท่านั้น อันนี้ก็คงต้องติดตามดูกันต่อไปในโลกฟุตบอลครับ